สวัสดีค่ะ เรากลับมาคุยเจาะลึกชุดข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีชุดหลักการที่น่าสนใจมากค่ะ เกี่ยวกับการฟังอย่างผู้นำ ซึ่งเอ่อหลักการพวกนี้ออกแบบมาเพื่อพัฒนาการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาเทคนิคสำคัญสำคัญที่จะช่วยให้เราฟังเพื่อเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่รอจะตอบหรือแค่ได้ยินผ่านๆนะคะ
ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าการฟังในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่เทคนิคเฉยๆนะครับ แต่มันคือการสร้างความไว้วางใจเลยทีเดียว จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเอ่อหลายกรณีศึกษาชี้ตรงกันว่า นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นขึ้นได้จริง ๆ ครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ประเด็นแรกที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องการจดจ่อและความเงียบค่ะ ข้อคิดสำคัญก็คือให้เราแบบช้าลงนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งรีบคิดคำตอบตอนที่อีกฝ่ายยังพูดไม่จบ ลองจดจ่อกับสิ่งที่เขาพูด แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือทำไมเขาถึงเลือกใช้คำพูดหรือเล่าเรื่องแบบนั้นออกมา
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่ควบคู่กันไปคือการปล่อยให้มีจังหวะเงียบบ้าง บางทีความเงียบมันไม่ใช่เรื่องน่าอึดอัดนะครับ แต่มันเหมือนเป็นพื้นที่ให้เขาได้คิด หรืออาจจะอยากเสริมอะไรเพิ่มขึ้นมา เรื่องนี้เนี่ยข้อมูลที่เราดูมาย้ำหลายส่วนเลยครับว่า ความเงียบที่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ พอเราสร้างพื้นที่ตรงนั้นให้เขาแล้ว หลักการต่อมาก็คือเรื่อง การกระตุ้นให้เขาพูดต่อ แต่ไม่ใช่ด้วยคำถามชี้นำใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ในเอกสารที่เรามีเนี่ยเขาก็ให้ตัวอย่างคำถามง่ายๆนะครับ แต่ได้ผลดีมากๆเลย เช่น พอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับ หรืออาจจะถามว่ามีอะไรที่คุณคิดอยู่ในใจอีกหรือเปล่าครับ อะไรแบบนี้ คือคำถามลักษณะนี้นะครับ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเออเราสนใจจริง ๆ นะ แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังอย่างเต็มที่ ซึ่งมันทำให้คนกล้าที่จะเปิดเผยความคิด หรือความรู้สึกที่อาจจะอยู่ลึกกว่านั้นออกมาได้
อืม นั่นก็น่าจะเชื่อมโยงกับหลักการที่ สาม นะคะ ซึ่งส่วนตัวคิดว่าอันนี้ท้าทายพอสมควรเลย คือการฟังสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆ หมายถึงพวกน้ำเสียง ความลังเล หรือแม้แต่ช่องว่างในสิ่งที่เขาเล่า หรือสิ่งที่เขาไม่พูดถึงเลย
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก ข้อมูลที่เราศึกษาก็เน้นนะครับว่า ผู้นำที่เก่งๆ เนี่ย มักจะจับสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ได้ไว ถ้าเราสังเกตเห็นความลังเล หรือการหยุดไปชั่วขณะ อาจจะลองถามอย่างนุ่มนวลดู เช่น เมื่อครู่เหมือนคุณจะหยุดไปนิดนึง มีอะไรที่คุณอยากจะเสริมไหมครับ การถามแบบนี้มันแสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปอะครับ
ค่ะ แล้วพอเราเริ่มเข้าใจภาพรวมมากขึ้น เข้าใจสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆแล้ว หลักการสำคัญต่อมาก็คือ การถามถึงความต้องการที่แท้จริง อันนี้คือก่อนที่เราจะรีบกระโดดไปเสนอทางออก หรือให้คำแนะนำอะไรไปก่อน
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ หลายครั้งเลย โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันกดดันหน่อยๆ เรามักจะอยากรีบแก้ปัญหาให้เร็วที่สุด แต่ข้อมูลที่เราคุยกันอยู่นี่ชี้ว่า การถามง่ายๆ แค่ว่า ตอนนี้คุณอยากให้ผมช่วยคิดหาทางออก หรือว่าแค่อยากให้รับฟังเฉยๆก่อนครับ หรืออาจจะเป็นต้องการไอเดีย หรือว่าต้องการแค่กำลังใจครับ แค่คำถามง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ มันสร้างความไว้วางใจได้เยอะมากๆเลย เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราแคร์ความต้องการของเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดจะแก้ปัญหาอย่างเดียว
ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นถัดไปเลยค่ะ คือการสะท้อนความรู้สึกโดยไม่แย่งซีน คือต้องพยายามเลี่ยงการพูดว่า โอ้โห เรื่องนี้ทำให้นึกถึงตอนนั้นของฉันเลยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะมันเหมือนดึงความสนใจกลับมาที่เราซะงั้น
ครับครับ จริงด้วยครับ แทนที่จะเล่าเรื่องตัวเองเนี่ยลองสะท้อนสิ่งที่เราสัมผัสได้จากเขาดีกว่า เช่น อาจจะพูดว่า ฟังดูเหมือนเรื่องนั้นคงทำให้คุณหงุดหงิดน่าดูเลยนะครับ หรือถ้าเห็นเขามีพลังงานดีๆ ก็อาจจะดูคุณตื่นเต้นกับเรื่องนี้นะครับ มีอะไรที่ทำให้มันสำคัญกับคุณเป็นพิเศษหรือเปล่า การทำแบบนี้มันเป็นการยืนยันว่าเราโฟกัสที่ตัวเขาจริง ๆ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจมุมมองของเขาอยู่
ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะตอบสนองหรือให้ความเห็นอะไร หลักการที่ หก ก็เข้ามาเสริมตรงนี้คือ ต้องทวนความเข้าใจก่อนเสมอ
ครับ การพูดประมาณว่าเอ่อเท่าที่ผมเข้าใจคือแบบนี้นะครับ หรือขอทวนนิดนึงนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าผมเข้าใจถูก คุณกำลังบอกว่ามันเป็นการเช็คความเข้าใจที่ดีมากๆเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าเราตั้งใจฟังจริง ๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้แก้หรือเติมเติมได้ถ้าเกิดเราเข้าใจอะไรผิดไป ซึ่งอันนี้ช่วยลดความเข้าใจผิดไปได้เยอะเลยครับ ตามที่ข้อมูลหลายส่วนได้ชี้ไว้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มาถึงหลักการสุดท้ายนะคะ ก่อนจะจบการสนทนา แหล่งข้อมูลแนะนำว่าให้ลองใช้คำถามปิดท้ายที่สร้างแรงผลักดันดูค่ะ
ครับแทนที่จะจบแบบแพงค้างคาคาไป ลองถามคำถามที่มันกระตุ้นให้เขาได้คิดต่ออีกนิดนึง อย่างเช่น ถ้าให้เลือกทำอะไรสักอย่างเดียวก่อน ตอนนี้อะไรสำคัญที่สุดสำหรับคุณครับ หรืออาจจะเป็นแล้วก้าวต่อไปที่คุณมองเห็นไว้คืออะไรครับคำถามแบบนี้มันช่วยให้บทสนทนามันทิ้งท้ายอย่างมีทิศทางมากขึ้น แล้วก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้เขาอยากจะลงมือทำอะไรบางอย่างต่อได้ด้วยครับ
ทั้งหมดนี้เป็นเทคนิคที่เอ่อฟังดูเหมือนจะง่าย แต่จริง ๆ แล้วทรงพลังมากเลยนะคะ
ใช่ครับ สรุปได้ว่าการฟังอย่างผู้นำที่เราได้สำรวจจากข้อมูลชุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การได้ยินคำพูดเฉยๆนะครับ แต่มันคือความพยายามที่จะทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย การให้ความสำคัญกับคู่สนทนา และที่สำคัญคือการเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของเขา ไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูดหรือรีบเข้าไปแก้ปัญหา มันคือการอยู่ตรงนั้นกับเขาอย่างใส่ใจ และมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ ทีนี้คำถามที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ ก็คือ จากเทคนิคทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ถ้าให้เลือกการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เพียงอย่างเดียว ไปลองใช้ในการสนทนาครั้งต่อไป เพื่อฝึกฟังให้ดีขึ้นกว่าเดิม ทุกคนจะเลือกอะไรคะ แล้วคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ นั้น มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ